เรื่องราวใกล้ตัวที่เชื่อว่าหลายบ้านคงเคยเจอ หรือกำลังเผชิญอยู่ นั่นก็คือเรื่องพี่น้องไม่ลงรอยกัน จนแม่ต้องป่วยใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เป็นเรื่องที่เราพบเห็นได้ทั่วไป และดิฉันเชื่อว่ามันมีแง่มุมธรรมะที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ เป็นเรื่องของป้าสายทอง ป้าแกเป็นคนขยันขันแข็ง ทำมาหากิน เลี้ยงลูกๆมาตั้งแต่ยังสาวๆ สามีแกเสียไปตั้งแต่ลูกคนเล็กยังไม่หย่านนม ป้าสายทองเลี้ยงลูกชายสองคนมาด้วยความยากลำบาก ส่งเสียให้เรียนจนจบ มีงานมีการทั้งคู่ คนโตชื่อพี่ศักดิ์ ส่วนคนเล็กชื่อน้องสิทธิ์ ตอนเด็กๆสองคนนี้รักกันดี ช่วยกันทำงานบ้าน เล่นด้วยกัน กินด้วยกัน แต่พอโตขึ้นเรื่องราวก็เริ่มเปลี่ยนไป พี่ศักดิ์เป็นคนหัวดี เรียนเก่ง ทำงานเก่ง ได้ดิบได้ดีในหน้าที่การงาน แต่นิสัยเสียอย่างหนึ่ง คือเป็นคนขี้เหนียว หัวเงินทอง ไม่ค่อยอยากจะช่วยเหลือใคร ส่วนน้องสิทธิ์เป็นคนเรียนไม่เก่ง แต่ขยันทำงาน ซื่อสัตย์สุจริต แต่ก็ไม่ค่อยมีเงินเก็บ เพราะเป็นคนใจอ่อน ชอบช่วยเหลือคนอื่น ปัญหาเริ่มขึ้นเมื่อป้าสายทองเริ่มแก่ตัวลง สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิม ป้าแกอยากจะแบ่งสมบัติให้ลูกชายทั้งสองคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่พี่ศักดิ์ไม่ยอม พี่แกบอกว่าตัวเองทำงานหาเงินมาเยอะกว่า ควรจะได้ส่วนแบ่งมากกว่าน้องสิทธิ์ ป้าสายทองพยายามพูดจาไกล่เกลี่ย แต่พี่ศักดิ์ไม่ฟัง แถมยังพูดจาไม่ดีใส่น้องชายอีกด้วย น้องสิทธิ์ก็เสียใจที่พี่ชายเห็นแก่เงินทองขนาดนี้ แต่ก็ไม่อยากจะทะเลาะกับพี่ชาย เพราะรู้ว่าแม่จะเสียใจมากกว่า น้องสิทธิ์เลยบอกว่าไม่เป็นไร พี่อยากได้อะไรก็เอาไปเถอะ ผมไม่เอาอะไรก็ได้ ขอแค่ให้แม่สบายใจก็พอ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น พี่ศักดิ์ได้ใจที่น้องชายยอมง่ายๆ ก็ยิ่งเอาเปรียบน้องชายมากขึ้นเรื่อยๆ พี่แกเริ่มยืมเงินน้องชายแล้วไม่คืน แถมยังใส่ร้ายป้ายสีน้องชายให้คนอื่นฟังอีกด้วย ป้าสายทองรู้เรื่องก็เสียใจมาก ป้าแกไม่เข้าใจว่าทำไมลูกชายถึงได้กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไปได้ขนาดนี้ ป้าแกพยายามพูดคุยกับลูกชายทั้งสองคน แต่ก็ไม่เป็นผล พี่ศักดิ์ก็ยังคงเห็นแก่ตัว ส่วนน้องสิทธิ์ก็ยังคงเสียใจ น้อยใจ เรื่องราวความขัดแย้งของพี่น้องคู่นี้ทำให้ป้าสายทองกินไม่ได้นอนไม่หลับ ป้าแกเริ่มป่วยหนักขึ้นเรื่อยๆ หมอบอกว่าป้าแกเป็นโรคหัวใจกำเริบ สาเหตุหลักมาจากความเครียด น้องสิทธิ์เห็นแม่ป่วยหนักก็เป็นห่วงมาก น้องแกพยายามทำทุกวิถีทางที่จะให้แม่สบายใจ น้องแกลาออกจากงานมาดูแลแม่ที่บ้านอย่างใกล้ชิด น้องแกพาแม่ไปหาหมอ ไปทำบุญ ไปเที่ยวพักผ่อน ส่วนพี่ศักดิ์ก็ยังคงทำงานของตัวเองต่อไป พี่แกไม่ค่อยได้มาเยี่ยมแม่ ไม่ค่อยได้สนใจใยดีแม่เท่าไหร่ พี่แกบอกว่าไม่มีเวลา เพราะต้องทำงานหาเงิน วันหนึ่ง ป้าสายทองเรียกน้องสิทธิ์มาคุย ป้าแกบอกว่า ป้าแกคงอยู่ได้อีกไม่นาน ป้าแกอยากจะขอโทษน้องสิทธิ์ที่เลี้ยงลูกไม่ดี ทำให้ลูกต้องมาทะเลาะกัน ป้าแกอยากจะให้น้องสิทธิ์อโหสิกรรมให้พี่ชาย ป้าแกอยากจะให้น้องสิทธิ์รักกันเหมือนเดิม น้องสิทธิ์ร้องไห้โฮ น้องแกบอกว่า น้องแกไม่เคยโกรธพี่ชายเลย น้องแกยังรักพี่ชายเหมือนเดิม น้องแกสัญญาจะดูแลแม่จนถึงวาระสุดท้าย และจะทำตามคำขอของแม่ทุกอย่าง หลังจากนั้นไม่นาน ป้าสายทองก็เสียชีวิตอย่างสงบ น้องสิทธิ์จัดงานศพให้แม่อย่างสมเกียรติ น้องแกเชิญพี่ศักดิ์มาร่วมงาน แต่พี่ศักดิ์ก็มาแบบเสียไม่ได้ พี่แกไม่ได้แสดงความเสียใจอะไรมากนัก พี่แกมาแค่ร่วมงานแล้วก็กลับไป หลังจากงานศพเสร็จสิ้น น้องสิทธิ์ก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ น้องแกขายบ้าน ขายที่ดิน แล้วเอาเงินทั้งหมดไปทำบุญ น้องแกบวชเป็นพระภิกษุเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่ ส่วนพี่ศักดิ์ก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆ พี่แกยังคงทำงานหาเงิน ยังคงเห็นแก่ตัว ยังคงไม่สนใจใยดีใคร หลายปีผ่านไป พี่ศักดิ์เริ่มแก่ตัวลง สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิม พี่แกเริ่มรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว พี่แกไม่มีใครเลย ไม่มีเพื่อน ไม่มีญาติ ไม่มีใครที่รักพี่แกอย่างจริงใจ วันหนึ่ง พี่ศักดิ์ป่วยหนัก ต้องเข้าโรงพยาบาล พี่แกไม่มีใครดูแล พี่แกต้องนอนอยู่คนเดียวในห้องผู้ป่วย พี่แกรู้สึกเสียใจ รู้สึกผิด พี่แกรู้สึกว่าชีวิตของพี่แกช่างว่างเปล่า ในที่สุด พี่ศักดิ์ก็ตัดสินใจที่จะตามหาน้องชาย พี่แกอยากจะขอโทษน้องชาย พี่แกอยากจะขอให้น้องชายอโหสิกรรมให้ พี่แกอยากจะกลับไปเป็นพี่น้องที่ดีกันเหมือนเดิม พี่ศักดิ์เดินทางไปตามหาน้องชายไปทั่ว พี่แกถามข่าวจากคนรู้จัก พี่แกไปตามวัดต่างๆ จนในที่สุด พี่แกก็ได้พบกับน้องชาย เมื่อพี่ศักดิ์ได้พบน้องชาย พี่แกก็ร้องไห้ออกมา พี่แกรู้สึกสำนึกผิด พี่แกขอโทษน้องชายทุกอย่าง พี่แกบอกว่าพี่แกเสียใจที่เคยทำไม่ดีกับน้องชาย น้องสิทธิ์ก็ร้องไห้เช่นกัน น้องแกรู้ว่าพี่ชายสำนึกผิดจริงๆ น้องแกอโหสิกรรมให้พี่ชายทุกอย่าง น้องแกบอกว่าน้องแกรักพี่ชายเสมอ พี่น้องทั้งสองคนกอดกันร้องไห้ ทั้งสองคนกลับมาเป็นพี่น้องที่ดีกันเหมือนเดิม ทั้งสองคนใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เงินทองเป็นของนอกกาย ไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่พี่น้องเป็นสายเลือดเดียวกัน ตัดกันไม่ขาด ถึงแม้จะทะเลาะกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมารักกันเหมือนเดิม ความกตัญญูเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราควรดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุด เพราะพ่อแม่คือพระในบ้าน การทำให้พ่อแม่เสียใจคือบาปอย่างมหันต์ การให้อภัยคือทานอันยิ่งใหญ่ การให้อภัยผู้อื่นจะทำให้เรามีความสุข การให้อภัยพี่น้องจะทำให้ครอบครัวมีความสุข การปล่อยวางคือความสุขที่แท้จริง การไม่ยึดติดกับเงินทอง ชื่อเสียงหรืออำนาจ จะทำให้เรามีความสุข ธรรมะสอนให้เรารู้จักความรัก ความเมตตา ความกตัญญู และการให้อภัย การนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จะทำให้เรามีความสุขและสงบ สำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังมีปัญหากับพี่น้อง ขอแนะนำให้ท่านได้ดูนะคะ ลองเปิดใจคุยกันด้วยเหตุผล ลองให้อภัยซึ่งกันและกัน และที่สำคัญที่สุด คืออย่าลืมดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวพี่น้องไม่ลงรอยกัน จนแม่ต้องป่วยใจที่นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ